สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการในการใช้งานในส่วนของตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นนะครับที่สื่อสารผ่านทางโปรโตคอลที่เป็น Modbus นะครับซึ่ง รุ่นที่จะมาแนะนำแล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานในวันนี้ก็จะเป็น Modbus นะครับ Temperature นะครับแล้วก็ Humidity นะครับ ที่เป็นรุ่น WTR 10-E นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะทำการอ่านค่าผ่านทางโปรโตคอลที่เป็น Modbus ได้นะครับก็ เราจะต้องมีในส่วนของตัวแปลงนะครับอันนี้คือสายแปลงจาก USB เป็น RS485 นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต่อสายในส่วนของตัว สายสัญญาณเข้าตัว พอร์ตที่เป็น USB ที่เป็น RS485 นะครับซึ่งนะครับสาย สีเขียวผมจะใช้เป็น RS485A นะครับขออนุญาตต่อเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินก็จะเป็น RS485B นะครับ แล้วก็ต่อสายตัวนี้นะครับเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อในส่วนของตัวไฟเลี้ยงเข้านะครับ ทีนี้ในการสาธิตในการอ่านตัวนี้นะครับตอนนี้ผมจะมีเซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิอยู่ 3 ตัวนะครับ อันนี้คือตัวที่1นะครับ อันนี้คือตัวที่ 2 อันนี้คือตัวที่3นะครับ ซึ่งในการตั้งค่า address หรือการ set address ผมจะเซตให้ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็น address ตัวที่1นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ 2 อันนี้เป็น address ตัวที่3นะครับ ซึ่งในการสาธิตในการอ่านตัวนี้ผมจะใช้ในส่วนของตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า CAS Modbus นะครับ CAS Modbus Scanner นะครับ ก็ถ้าท่านใดยังไม่มีก็ ไป search ใน Google นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ เมื่อเราเปิดในส่วนของตัวโปรแกรมเข้ามานะครับเรา จากเมื่อกี้เราทำการ set address เป็น address ที่ 1 address ที่ 2 address ที่3นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันทั้ง 3 address ตัวนี้มันเชื่อมต่อ กับเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้หรือไม่นะครับ วิธีการนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราไปเช็คในส่วนของตัว พอร์ตที่เราเชื่อมต่อ RS485 ก่อนว่ามันเชื่อมต่ออยู่ที่คอมพอร์ตคอมไหนนะครับวิธีการก็คลิกขวา property นะครับ my computer แล้วก็เลือกที่ device manager นะครับเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงไปหาตรงที่เป็นพอร์ตตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าณตอนนี้นะครับเครื่องของผมก็จะต่อตัว USB to 485 อยู่ที่คอม8นะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่โปรแกรม CAS Modbus Scanner นะครับแล้วก็เลือกที่ปุ่มที่เป็น Discover ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะทำการค้นหาว่าไอ้ device ทั้ง 3 ตัวที่เราต่อผ่านทาง RS485 ตัวเนี้ยนะครับสถานะมันเป็นยังไง มันเชื่อมต่อได้หรือเปล่านะครับ ก็ให้เราเข้ามาค้นหาในส่วนของตัว device ดูก่อนนะครับ ตรง connection นะครับตรงนี้เป็น serial นะครับโปรโตคอลจะเป็น Modbus RTU นะครับ COM port ที่เราต่อก็จะเป็น COM 8นะครับ แล้วก็ baud rate นะครับของตัวเซนเซอร์ตัวเนี้ยก็จะคือค่า default ของมันคือ 9,600 นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time out นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว device นะครับ ตอนนี้เรามี device แค่ 3 ตัวนะครับ ตรงนี้เรากำหนดให้มันสแกนถึงแค่ประมาณ 10 ตัวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะก็เลือกที่ start scan นะครับ รอให้ตัวโปรแกรมมันทำการสแกนนะประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการค้นหาตัวตาม address ที่เราต่ออยู่ว่าเอ๊ะหน้าตัวเนี้ยนะอันนี้คือ address ที่ 1 อันนี้คือ address ที่ 2 อันนี้คือ address ที่ 3 ทั้ง 3 ตัวที่มันต่ออยู่เนี่ยสถานะมันเป็นยังไง มันเชื่อมต่อกันได้ไหมนะครับ มัน connect กันได้ไหมนะครับเดี๋ยวรอให้มัน ตอนนี้มันเช็คเจอแล้วตัวที่1อันนี้ device ก็คือ address ตัวที่ 1 นะครับ address ตัวที่ 1 ตัวนี้นะครับตัวที่ 1 ฟังก์ชัน 3 ฟังก์ชัน 3 คือฟังก์ชันในการอ่านค่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว range ข้อมูลมันก็จะมี 2 ค่าด้วยกันก็คือค่าที่ 1 ก็จะเป็นอุณหภูมิ ค่าที่ 2 ก็จะเป็นความชื้นนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้มันสแกนเจอทั้ง 3 ตัวแล้วนะผมก็จะ stop ไปนะครับ อันนี้คือตัวที่ 1 นะครับตัวที่ 1 อันนี้คือตัวที่ 2 นะครับ address device ตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน 3 อ่านค่าเหมือนกันนะครับ สถานะก็จะเป็น good นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับ address ตัวที่ 3 นะครับ ฟังก์ชัน 3 เหมือนกันนะครับ แล้วก็สถานะก็จะเป็น good เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้เรามี device ทั้งหมด 3 ตัว ก็คือ address ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะครับ ต่อไปเราจะทำการทดลองอ่านค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นของ device ทีละตัวนะครับ วิธีการในการทดลองในส่วนของการอ่านค่าของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการคลิกขวานะ add connection นะครับ เสร็จแล้วตรง serial connection นะครับ serial port ที่เราเชื่อมต่อก็คือ COM 8นะของผมเป็น COM 8นะครับ ของท่านเป็น COM อะไรก็ไปเลือกดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว baud rate หรืออัตราการส่งก็จะเป็น 9,600 นะครับ data bit ก็จะเป็น 8 stop bit เป็น 1 priority check เป็น none แล้วก็ time out เป็น 0 เสร็จแล้วก็ add connection นะครับ ต่อมาให้เราเพิ่มในส่วนของตัว device ที่เราจะอ่านค่านะครับ add device นะครับ ซึ่ง device ตัวนี้เป็น device ตัวที่ 1 นะครับ slave ID 1นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเพิ่มในส่วนของตัว task นะครับ task ในการอ่านนะครับ ซึ่งไอ้ฟังก์ชันนะที่ใช้ในการอ่านก็คือฟังก์ชัน 03 นะครับ read holding register นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว offset นะครับ length ของ offset เป็น 1 แล้วก็ length นะครับก็คือ 2นะครับ มันมี 2 ค่าคืออุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ เสร็จแล้วก็ add request ไปนะครับ ต่อมาให้เราทำการทดลองในส่วน ทดลองอ่านในส่วนของตัวอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ โดยให้เรากดที่คำว่า poll นะครับ แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายที่เป็น auto refresh ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเราดูสถานะบนตัวเซนเซอร์นะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ทุกวินาทีนะครับ ก็คือตอนนี้มันจะอ่านค่าในส่วนของตัวอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นออกมานะครับ ซึ่งนะให้เราดูในส่วนของตัวบรรทัดนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรง field ตรงที่เป็นuint 16 ตรงนี้นะครับ มันมีจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ค่าอุณหภูมิที่มันอ่านได้ไอ offset แรกนะครับ offset แรกก็คือค่าของอุณหภูมินะครับที่มันอ่านได้คือ 23.5 นะครับ แล้วก็ offset ที่ 2 ก็จะเป็นความชื้นนะครับ ความชื้นที่มันอ่านได้คือ 58ตัวที55.8 นะครับ ทีนี้นะครับเราลองอ่านค่าตัว device ตัวที่ 2 นะครับ วิธีการก็ให้เราเพิ่ม device เข้ามานะครับ วิธีการก็คลิกขวา add device นะครับ แล้วก็ ID ก็จะเป็น 2 นะครับ เสร็จแล้ว add device นะครับ พอ add device เสร็จก็ไป add ในส่วนของตัว task เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อ่านค่าที่เป็น holding register เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว length ของข้อมูลก็จะมี 2 ค่าเหมือนกัน นะครับก็ add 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 ไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกที่ poll นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูที่อุปกรณ์นะครับที่เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิตัวที่ 2 มันก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ค่าของอุณหภูมิที่มันอ่านได้นะครับ offset แรกนะครับ ก็จะได้ 23.4 นะครับ แล้วก็ความชื้นก็คือ 55 55.9 ประมาณ 55.9 นะครับ ทีนี้เราทดลองอ่านตัวที่ 3 นะครับ ก็จะทำลักษณะคล้ายๆเดิมก็คือคลิกขวานะแล้วก็ add device นะครับ เสร็จแล้วก็ ID ก็จะเป็น ID 3 นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่ add device นะครับ เสร็จแล้วก็ add ในส่วนของตัว task เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น 03 read holding register นะครับ offset แล้วก็ length length ก็จะเป็น 2 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมี 2 ค่านะครับ เสร็จแล้วก็คือเลือก add request ไป เสร็จแล้วก็เลือกที่ poll นะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกที่ auto refresh ซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้เซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นตัวที่ 3 มันก็จะกระพริบทุก 1 วินาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวค่าความชื้น อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่มันอ่านได้นะถ้าเป็นอุณหภูมิก็คือ 23.3 ความชื้นก็ประมาณ 57 นะครับ ก็สำหรับวิธีการทดลองในส่วนของการใช้งานโปรแกรม Modbus Scanner ในการอ่านค่าเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นรุ่น WTR10E นะครับที่ใช้วิธีการส่งผ่านข้อมูล ที่เป็น Modbus Protocol นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในลำดับถัดไปก็จะเป็นวิธีการในการ เขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้ตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ในการมาดึงค่า นะครับ อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับไปแสดงผลบน แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ส่งต่อไปแสดงผลสร้างเป็นหน้าแดชบอร์ดที่อยู่บน Node-RED อีกต่อไปนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะวิธีการในการ ใช้งานในส่วนของการอ่านค่าตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดี